<coughs> ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ มื้อนี้กระผมคนบ่มีเวียกครับ ก็ได้ขับรถมอไซค์เนาะกลับบ้าน ระหว่างทางก็พ้อวิวงามๆครับ เป็นวิวของภูเม็งเนาะ มื้อนี้ที่ผมสินำมาฝากพ่อแม่พี่น้อง เพื่อให้ได้รับชมกันในมื้อนี้เนาะครับ บรรยากาศสองข้างทางเนี่ยก็สิเป็นที่ราบลุ่มสลับกับเนินสลับกับมอสลับกับแอ่งกระทะนะครับ ระหว่างทางเนี่ยก็สิมีไร่ข้าวไร่มันสำปะหลังไร่อ้อย มีต้นไม้มีป่าเขียวขจีดีดีครับ ตอนนี้ก็อยู่แถวๆบ้านหินเหิบศิลาทิพย์นะครับ อำเภอพระยืนเนาะ นี่ครับ ไปทางตะเวนตกเนี่ยก็สิเป็นภูเม็งครับผม เราก็ขี่ไปเรื่อยครับ ก็สิเห็น โอ้ ช่วงนี้เพิ่นกำลังดำนาอยู่ครับ ฝนก็สิดีคัก กล้ากำลังเขียวขจีอ่อนอยู่ครับ นี่ครับก็สิมีคนดำนาเป็นระยะระยะครับ ถือว่าเป็นธรรมชาติบำบัดที่ดีครับ ก่อนอื่นน่ะ ผมก็ขอกราบอภัยพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อที่ว่าผมก็ใช้โทรศัพท์ ที่ก็บ่แม่นโทรศัพท์สำหรับถ่ายคลิปถ่าย vlog หรือว่าใช้กล้อง action ถ่ายเนาะ คุณภาพภาพมันก็ตามอัตภาพตามงบประมาณล่ะครับ กันสั่นก็บ่มีครับ ผมก็พยายามปรับในแอปเต็มที่แล้วครับ ก็ได้ส่ำนี้ล่ะ เอาเป็นว่าค่อยเป็นค่อยไปแล้วครับ ตามสไตล์คนงบน้อย จั่งใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องรับชมนำกันเด้อครับ เพลิดเพลินไปกับวิวนำทาง นี่เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมเด้อครับ ตอนนี้ก็เข้าโค้งมาแล้วครับ อันนี้มันก็เป็นไร่มันสำปะหลังครับ โอ้ แต่ว่าถือว่าดวงดีอยู่ที่ว่ารถบ่ค่อยหลายครับ ขับง่ายอยู่ครับ นี่ครับกำลังเร่งขึ้นมออยู่ ฝนก็บ่ตกครับพี่น้อง แต่ว่าแดดส่องครับ นี่ครับว่าหั้นเราก็เห็นป้าย เราเข้าสู่ตำบลป่ามะนาว อำเภอบ้านฝางเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เขตพระยืนเข้าบ้านฝางเนาะ ทางนี้เรากำลังสิมุ่งหน้าสู่บ้านแก่นเฒ่าครับ นี่ครับ ขับเพลินสบายแรงครับ แต่บรรยากาศของแท้เนี่ย ถือว่าสวยงามกว่านี้ครับ อันนี้มันย้อนแสงครับ นี่ครับ โอ้ ตาสะออนเขาให้เนาะ น้ำดีขนาด คันอยู่บ้านเจ้าของเนี่ย ฝนก็บ่ค่อยตก น้ำก็บ่ค่อยมีครับ ซุปีล่ะ สงสัยว่ามันมีแม่แล้งแต่ใดบุ <laughs> นี่ครับ ฮอยไถใหม่ๆนะครับ บางหม้องก็หว่าน บางหม้องก็ดำ บางหม้องก็ไถนะครับ แล้วแต่ครับ ตามที่สะดวกเลยครับ บางหม้องก็เป็นไร่นาสวนผสมครับ แล้วก็มีกระท่อม มีเถียงนา มีบ้านหยัง โอ้ สมัยนี้คนออกมาสร้างบ้านอยู่ไร่อยู่นาหลายครับ นี่ครับ พอฮอดบ้านแก่นเฒ่าแล้วเราก็เลี้ยวขวาไปทางบ้านยางคำพู้นล่ะครับ บรรยากาศที่ผมถ่ายนี่ก็เป็นช่วงประมาณห้าโมงแลงครับผม ห้าโมงแลงกว่าๆเนาะ นี่ครับ หม้องนี้ก็ยังเป็นเขตบ้านฝางอยู่ แต่อีกจักหน่อยก็สิเข้าสู่เขตอำเภอหนองเรือแล้วครับ พ้นเนินนี้ป่านี้ไปก็สิเป็นโรงเรียนมัธยมตลาดใหญ่เนาะ โอ้ ขับมาตั้งโดนว่าเห็นรถสวนมาครับตั้งคันหนึ่ง ทางขวามือเนี่ยก็สิเป็นศูนย์เพาะชำกล้าไม้บ้านฝางอิหยังสักอย่างนี่ล่ะครับ นี่ครับ ขึ้นโนนมาแล้วมันก็สิแบ่งเขตอำเภอบ้านฝางกับอำเภอหนองเรืออยู่หม้องนี้ครับ หม้องป้ายนะครับ เข้าสู่เทศบาลตำบลยางคำ ทางขวามือเป็นโรงเรียนมัธยมตลาดใหญ่ครับ เรากำลังสิมุ่งหน้าเข้าสู่บ้านหนองนางวงนะครับ ผู้ใดที่อยู่แถวนี้ก็เห็นผมขี่รถมอไซค์ผ่านไปถ่ายคลิปก็ทักทายได้ครับ โอ้ แดดกำลังดีครับ โอ้ มือหนึ่งก็ขับรถ มือหนึ่งก็ถือโทรศัพท์ครับผม บ่มีความสามารถที่สิไปกดโฟกัสหรือว่ากดเพิ่มแสงลดแสงอิหยังได้ ก็พอเบิ่งไปแก้ขัดล่ะครับพี่น้อง นี่ครับ อันนี้เพิ่นหว่านข้าวเขียวขจีเลยครับ นี่ครับภูเม็ง บรรยากาศภูเม็ง ช่วงยามมื้อแลงครับ อุดมสมบูรณ์เทิงครับ เดี๋ยวก็สิมีคนไปเก็บหน่อไม้อิหยังมาขายนะครับ นี่ครับ ตามข้างทางบางเที่ยเพิ่นก็เอางัวมาเลี้ยงมาปล่อยกินหญ้าเนาะครับ ฝนตกจั่งซี้หญ้าอ่อนเกิด งัวมักมักเลย นี่ครับเข้าสู่บ้านหนองนาวงแล้ว คันไปนำทางหลักก็สิโค้งขวาไปครับ คันตรงไปมันก็สิเป็นบ้านดอนค้อน ดอนแคมนางิ้วไปแล้วครับ โค้งขวาแล้วก็โค้งซ้าย โอ้ ควันดำคละคลุ้งเลยครับ ฟุ้งเข้าหูดังกัน คิวขนาด นี่ครับ เรียกได้ว่าถ่ายบรรยากาศภูเม็งโดยเฉพาะเลยครับ ไร่น้ำไร่ข้าว ทางห่าลางหม้องก็ดีแหน่ ห่าลางหม้องก็เป็นหลุมเป็น เป็นบ่อครับ บางเที่ยช่วงที่รถมันอาจ มันตกหลุมน่ะ ภาพมันอาจสิมีการสั่น บ่น้อยก็หลายครับ ฤดูเพาะปลูกโดยแท้ครับ โอ้ หม้องนี้น้ำหลายเทิงครับ เอา งัวขวางทางครับ กำลังต้อนเข้าคอกเลยครับ ขี่มอไซค์ต้อนงัวเข้าคอก สมัยที่ผมเป็นเด็กน้อยนะ ฮึ บ่ได้ขี่มอไซค์ต้อนเดะ ย่างถือไม้แส้ต้อนกลับบ้าน นี่ครับ ช่วงนี้มาก็สิเป็นปลูกอ้อยครับ หม้องนี้ก็กำลังสิเข้าบ้านเม็งครับผม หม้องนี้ก็อยู่แถวบ้านหนองโนครับ ออกจากบ้านหนองโนมาแล้ว ขออนุญาตแซงนะครับ โอเค ขอบคุณครับ ว้าย ภาพมันก็เป็นเบลอๆ มีบอกจั่งซี้เนาะ ปานว่าเข้าในเมืองบางบด เอ พอมาฮอดช่วงนี้แล้วรู้สึกได้กลิ่นไอฝนครับ อันนี้ก็เป็นภูเม็งด้านฝั่งตะเวนตกนะครับ เดี๋ยวไปหาทางตะเวนออก เรียกว่าเขียวขจีอย่างดีครับ หม้องนี้ก็เป็นไร่บักทันครับผม ยามนั้นยามมันออกหน่วยเพิ่นสิเอามาขายนำเพิงข้างทางนี่ครับ นี่ครับ สวยงามขนาดครับ เข้าโค้ง โอ้ โค้งนี่ช่วงหน้ารถอ้อยนะ คว่ำดู๋ดู๋เดะ ครับ ขึ้นโนนแถวแถวบ้านหาดครับผม ฮ้วย มันคือเปียกจั่งซี้ ฝนสิบ่รำกันรึบ่เนี่ย โอ้ กลิ่นไอฝนก็มาแล้ว ฮ้วย แม่นอีหลีตั่ว ฝนตกครับพี่น้อง ถนนเปียก มอดยอด โอ้ แต่ว่าซมโชคครับที่ว่ามันตกเซาก่อนที่ผมสิขี่รถผ่านมานะครับ นี่ครับ ฝนดีขนาดครับ นี่ครับ ปิดท้ายด้วยบรรยากาศภูเม็งแถวบ้านผมครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็คือสิมีส่ำนี้แหละครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อครับ สวัสดีครับ